สวัสดีค่ะ Frankky Diary นะคะ เดี๋ยววันนี้จะพามาเที่ยวที่จังหวัดอยุธยานะ โดยใช้แบบ one day trip ในหนึ่งวันเราเที่ยวอะไรบ้างในอยุธยา ก็คือเริ่มต้นตอนนี้เรามาอยู่ที่วัดใหญ่ชัยมงคลละ ถึงวัดใหญ่ชัยมงคลละ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน วัดนี้ก็คือดังเหมือนกันเนาะ คนมาเที่ยวเยอะ ไปเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกันค่ะ เดี๋ยวพามาถึงอ่ะ เราต้องไปไหว้พระพุทธรูปประจำวัดนั้นๆก่อน เดินเข้าไปข้างในเลยจ้ะ ตรงเข้าไปข้างใน ที่นี่เขามีดอกไม้ธูปเทียนขายข้างในนะคะ พร้อมเลย เนี่ย ตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะละ เริ่มมีเยอะละ เมื่อกี้ก็เจอชาวญี่ปุ่นเนาะ อันนี้ก็น่าจะจากยุโรป นี่ถึงแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปไหว้ก่อน อุ้ยซื้อดอกไม้ก่อนจ้า ซื้อดอกไม้ก่อนจ้า
อืมเอาต้องไปทางนี้เลย ตรงนู้นแหละ
นั่นไงจ๊ะ
ไป
ดอกบัวสีขาวบริสุทธิ์
อืม
เหมือนจิตใจของเราในวันนี้ แต่วัดเนี่ยที่มาทุกครั้งอะสังเกตได้เลยคือความสะอาด
อืมวัดสะอาด
จริงวัดสะอาดมาก เดี๋ยวเราขึ้นไปไหว้พระก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพาไปชมรอบๆวัดเนาะว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูรอบๆบริเวณวัดกันว่ามีอะไร
เหมือนจะมีเจดีย์สวยๆอยู่ตรงนู้น
ใช่ที่อันเนี้ยสวยจริง สวยแล้วแบบยิ่งใหญ่อลังการมาก
มีโดเรมอนด้วย
ฟ้าครึ้มมาแล้วจ้า โอ้อันนั้นนะเขาคืออะไรเหมือนอันนี้เขาน่าจะซื้อมาถวาย อ๋อ นี่นี่ ศาลท่านพ่อ สิทธิชัย
อืม
อ๋อ ดูศักดิ์สิทธิ์อยู่นะแบบ เหมือนเขามีถวายนางรำ
น่าจะมีกุมารด้วย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อเมื่อกี้พวกนั้นเขาก็อยู่ตรงนี้กันนี่พวกฝรั่งอ่ะ
ใช่เขาก็เลยอธิบายไง แต่ว่าเราแปลไม่ออกนะคะ คุณผู้ชมถ้าใครฟังเมื่อกี้ออกก็คือตามนั้นเลยค่ะ เราก็ไม่ทราบประวัติเหมือนกัน แต่ไกด์พูดแบบคล่องมากเนาะ พูดเก่งมากอะ
ใช่ อาจจะเป็นแบบ
โอเค เลิศ ความฝันของแฟรงค์อย่างหนึ่งอะอยากเป็นไกด์นะเอาจริงเพราะว่าเมื่อก่อนอะเราอะเป็นคนที่ชอบเที่ยวแต่ไหนแต่ไรอะ เราก็เลยอยากจะเป็นไกด์เพราะเราคิดว่าเฮ้ยเราอยากพบปะผู้คนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย โตมาไม่ได้จักภาษาเลยได้อยู่ภาษาเดียวภาษาไทยโอ้ย
ภาษาโคราชก็ไม่ได้
ได้โคราชบ้านเอง อันนี้เป็นพระพุทธรูป เขาเรียกอะไรปังพระพระนอนอะถ้าคือแบบเราเรียกกันอะเนอะก็คือเป็นพระนอนไปไปไหว้ข้างในกัน ต่างชาติเยอะมาก นักท่องเที่ยวเริ่มมาแล้ว ก็ชอบนะ ถือเป็นแบบมันมีความรู้สึกเหมือนแบบเหตุการณ์ปกติมันกลับมาแล้วอะมันแบบโห
ใช่ เหลือเหลือแค่ เหลือแค่ถอดหน้ากาก
ใช่ใช่เหลือแค่ถอดหน้ากากออก แต่เราก็ไม่กล้าถอดอยู่ดี
ถอดเลย
เฮ้ยไม่เอานะไม่เอานะ
มั่วซั่วไปหมด
เงียบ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 
ก็ถ่ายรูป
อ๋อ คือเนี่ยค่ะ ความสวยงามที่เห็นด้านหลังก็คือสวยจริงๆ มากี่ครั้งก็ทุประประทับใจทุกครั้งเลยอะพูดตรงๆนะ อันนี้ก็คือเขาให้เดินขึ้นไปข้างบนได้
เออ
ไหนๆก็มาแล้วนะคะ
เราใช้พลังที่เรามีอยู่สอง
ใช่ค่ะ ไปค่ะ โอ้ สวย ตรงเนี้ยมองลงไปก็จะเห็นเป็นอย่างเงี้ย เขาเรียกอะไรนะ เจดีย์เก่าเปล่า
ใช่
เอาจริงมุมนี้ก็สวยนะ สวยทุกมุมเลยค่ะ วัดเนี่ย ถ้าให้พูดตรงๆ เหนื่อย วันนี้โชคดีฝนไม่ตก แต่อย่าไปพูดถึงเขา ดูฟ้าค่ะ เมฆมาแล้ว จบแล้วนะคะสำหรับวัดแรกวัดใหญ่ชัยมงคลเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า แฟรงค์จะพาไปวัดไหนต่อปะตอนนี้เรามาถึงวัดที่สองแล้วนะคะ วัดพนัญเชิงวรวิหารเนาะ ก็เลยวัดใหญ่ชัยมงคลที่เราแวะเมื่อกี้มา อีกประมาณประมาณหนึ่งกิโลอ่ะ คือตรงมาเรื่อยๆเลยก็จะถึงวัดพนัญเชิงวรวิหาร
ไม่ไกล
ไม่ไกล ซึ่งวัดเนี่ยเขาเรียกว่าได้อะไรนะ เป็นวัดอารามหลวงชั้นโท
อือฮึ
อืม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน
ป่ะ
แต่ที่เนี่ยจะไม่มีพวกโบราณสถานแบบ เขาเรียกว่าอะไรโบสถ์เก่าอะไรอย่างเงี้ย น่าจะเป็นวัดที่ทำมาใหม่ ที่นี่ก็คือจะเป็นเหมือนวัดอารามหลวงทั่วๆไปเนอะ แต่ก็มีธูปเทียนแผ่นทองเขียนเทียนแล้วก็เอาไปลอยน้ำข้างหลังนู้น นี้ แล้วก็มีแบบคาถาบูชาพระประจำวันเกิดด้วยนะคะก็คือแบบครบอะว่าง่ายๆเนาะ
อืม
อุ้ยที่นี่มีท้าวเวสสุวรรณด้วยทุกคนสายมูเตรูอย่างเรา
ไหนอ่ะ
ข้างในปะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันค่ะแค่ชื่อก็น่าออกละ
อ๋อนู่น
ประตูเจริญลาภไป โอ้ย อันเนี้ยดีมากทุกคน นี่มาดู เขามีให้สแกน คิว อาร์ code เป็นรูปของพระพุทธไตรรัตนนายก ก็คือหลวงพ่อโตองค์เนี้ยค่ะ องค์ที่เห็นเมื่อกี้ได้ด้วย แบบบางคนแบบสายมูไง เอาไปแบบไว้ภาพพักหน้าจอภาพอะไรอย่างเงี้ยได้ ก็คือนี้เลย
ถือว่าเป็นสิริมงคลได้
ดี ยุคใหม่ เออใช่ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ก็จะมีแบบสายมูเนาะที่แบบใช้แบบรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นภาพพักหน้าจอเป็นอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็คือสามารถดาวน์โหลดได้ด้วย จบแล้วอีกหนึ่งวัด วัดพนัญเชิง คือจะบอกว่าที่เนี่ยค่อนข้างมีครบนะคะ เหมือนแบบว่ามีพระพุทธรูป มีองค์เทพ มีท้าวเวสสุวรรณก็มี เพราะว่าตอนนี้อย่างที่เรารู้เนาะ คนก็จะฮิตไหว้ท้าวเวสสุวรรณกัน แล้วก็แบบสะเดาะเคราะห์บริจาคโลงศพ เอ่อ บริจาคสร้างกระเบื้องสร้างวัด คือมีทุกอย่างจริงๆวัดเนี้ยมาที่นี่ได้เนาะ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อดี ยังคิดไม่ออก ตามไปดูเนาะ ไป เดี๋ยวเราพักกินขนมหวานก่อนเนาะ หลังจากที่ไปเที่ยวชมวัดชมโบราณสถานต่างๆ แล้วก็ไปแวะกินข้าวกินอะไรกันแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพามาร้านที่เคยกินละครั้งหนึ่ง แล้วตอนนั้นน่ะไม่รู้ด้วยว่าเขาได้รางวัล อันเนี้ยร้านเนี้ยได้รางวัลมิชลินไกด์ใช่ปะ ชื่อร้าน อาบีดีน ขีดประนอมแสงอรุณ ร้านนี้ก็คือเจ้าดังนะ เพราะว่าเมื่อกี้ที่ขับรถมาลืมถ่ายให้ดูคือรถจอดแบบซ้อนคันสองคันอะซ้อนสองคันเลย เดี๋ยวเราไปดูหน้าร้านกันเนาะว่ามันเป็นยังไง นี่อันนี้จะให้ดูว่าแบบโหคนคือแบบเยอะมากจอดซื้อ นี่นะ ร้านโรตีสายไหมอาบีดีนประนอมแสงอรุณ ตรงนี้ รถจอดเยอะมาก ซ้อนสองคันไปเลยจ้า นี่ค่ะ เอาชุดเล็กชุดหนึ่งค่ะ
ได้ถามแม่งไม่เตยนะ
จ๋า
ขาวหรือใบเตยดี
เอาขาวก็ได้ค่ะ ชุดเล็กเท่าไหร่คะ สามสิบบาท
สามสิบบาทครับ
โอเค ได้มาแล้วครับ นี่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
หกสิบบาทจ้า หกสิบบาทครับเดี๋ยวตอนให้
ได้มาแล้ว โรตีสายไหมชุดเล็ก กุ๊บกิ๊บน่ารัก เดี๋ยวเอาไปชิมกัน คือที่อยุธยาจะบอกว่าร้านโรตีสายไหมเยอะพอๆกับร้านก๋วยเตี๋ยวเรือเลยจ้า อาหารคาวอาหารหวานอย่างครบ แล้วแต่คนชอบนะว่าชอบแบบไหน ก็ลองมาชิมดูนะคะ แต่ว่าร้านเนี้ยเคยมาแล้วก็เลยกลับมาซื้อ แล้วครั้งเนี้ยเพิ่งรู้ว่าเขาได้รางวัลมิชลินไกด์ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ คอยติดตามนะ ตอนนี้เราก็มาถึงอีกวัดหนึ่งแล้วนะคะ เป็นวัดชื่อวัดมหาธาตุ วัดเนี่ยจะมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จุดเด่นคือจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรเศียรพระพุทธรูป อยู่ในต้น เขาเรียกอะไรต้นไทรเหรอ
ต้น
ต้นไม้
ต้นอะไรก็ไม่รู้
จ้าก็ต้นอะไรไปดูเดี๋ยวพาไปดูเออไป
ต้นอะไรไม่รู้เดี๋ยวไปดูกัน เข้าทางนู้นครับ
โอ๊ย
เข้าทางนู้นครับ
เขินจังเลยครับ ไม่บอกกันเลย วันนี้ก็โบราณสถานเยอะนะคะ เนี่ยมองเข้าไปอ่ะ แต่ช่วงที่เรามาน้ำเริ่มท่วมแล้วอะข้างนอกเนาะ แต่ว่าในตัวเมืองอะก็ยังเที่ยวได้อยู่ นักท่องเที่ยวก็เยอะนะ ทั้งชาวไทยชาวเทศต่างประเทศเลย เยอะมาก เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่ามีอะไร คืออยากมาวัดเนี่ยตั้งนานแล้ว เพราะว่าเห็นใน Facebook แบบพวกพี่ๆน้องๆเขาถ่ายไปอะไรเงี้ย ก็เลยอยากมาดูให้เห็นกับตาเนาะความแปลกนี้ คือจะบอกว่าจริงๆอ่ะก็น่าจะแทบทุกวัดแหละ เราก็ทราบอยู่แล้วเนาะการแต่งกายอย่างเงี้ย ถ้าของผู้หญิงอ่ะก็คือต้องเรียบร้อยไม่โป๊หมายถึงว่าก็ต้องถ้าเสื้อก็มีแขนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ใส่กางเกงขายาวหรือไม่ก็กระโปรงยาวเนาะแล้วก็ผู้ชายอะค่ะ แต่ผู้ชายเขาไม่ค่อยซีเรียสเนาะอย่างวันเนี้ยพี่ต่อใส่ขาสั้นมาแต่เข้าได้นะ แต่คือมันไม่ได้สั้นแบบ เออถ้าสั้นอย่างเงี้ยบ่ได้เด้อบ่ได้ก็นิดนึงอะไรเงี้ยเกือบถึงเข่าเข้าได้ นั่นแหละก็แต่งตัวให้เรียบร้อยดีกว่าเนาะจะได้สบายใจ เพราะว่าถ้าอย่างเคยไปบางวัดอะเขาจะมีผ้าถุงผ้านุ่งอะไรเงี้ยให้ชาวต่างชาตินุ่งใช่ไหมแต่ที่เนี้ยเท่าที่ดูอะไม่มี
ต้องไปซื้อ
ใช่ต้องซื้อใหม่ ไม่มีให้เช่าไม่มีอะไร เพราะงั้นก็แต่งตัวให้เรียบร้อยมาไปสวยมากอลังการมากครับ พูดเลย
ชาวต่างชาติก็เยอะแล้วนะ
เยอะๆแต่ที่ชอบเลยอะคือชาวต่างชาติอะเหมือนเขาก็ทราบอะทุกคนแต่งตัวเรียบร้อยมากนะ
หรือไม่หรือไม่อาจจะโดนไล่ไปแล้ว
ชาวต่างชาติอะอ๋อ <laughs> อ๋อกำลังจะดีอยู่แล้วใช่
ตัวซูม
ไม่ส่วนใหญ่คือเขาแบบแต่งตัวเรียบร้อยจริงๆเหมือนเขาก็ทราบมา มีส่วนน้อยเท่านั้นแหละที่แบบเอออาจจะแบบไม่ทราบอะไรอย่างงี้เนาะ
แต่มันก็ทุกที่สำหรับวัดอยู่แล้วเนาะวัดทุกที่ทุกจังหวัด
อืมแต่วัดอะคือควรจะแต่งตัวให้เรียบร้อยอะค่ะเข้าไปอะมันเหมือนเป็นการให้เกียรติสถานที่ด้วยอะ
ใช่
ก็คือถ้าใครใส่สายเดี่ยวมาอะไรเงี้ย ก็อันนี้แนะนำเพราะว่าเนี่ยก็เป็นคนแต่งตัวไม่ได้เรียบร้อยนะ เวลาอยู่ข้างนอกก็มีสายเดี่ยวเสื้อกล้ามอะไรเงี้ย แต่พกเสื้อคลุมไว้หนึ่งตัว เวลาเข้าวัดก็อ่ะคลุมมาหน่อย ไม่รู้ว่าแสงตอนเย็นจะถ่ายรูปสวยไหม
วันนี้ไม่มีคนเลย
เออ ไม่มีเลย
แล้วก็ พื้นที่โดนกั้นไว้เรียบร้อยแล้วไม่ให้เข้า
ฮะ ไหน
นี่ไง
อ๋อ เอ้า ไม่เห็นค่ะ นี่ไงเขาบอกว่า เพื่อแสดงความเคารพ กรุณาอย่ายืนเหนือเศียรพระพุทธรูป
อืม
สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ โปรดสำรวมและให้ความเคารพต่อสถานที่ เนี่ยเนี่ยแหละที่อยากมาเห็น อันนี้คือต้นโพปะ ใช่ อันเนี้ยเป็นเศียรพระพุทธรูปหินทราย ซึ่งเหลือแต่เศียรแล้วนะคะ อยู่ในรากต้นโพ อืม เดี๋ยวให้นักท่องเที่ยวถ่ายก่อน เดี๋ยวเราไปเดินชมรอบๆวัดกันนะคะ ว่าที่วัดมหาธาตุมีอะไรบ้างเนาะ ไป วันนี้โชคดีมาก มาแล้วฝนไม่ตกเลย ท้องฟ้าแบบปลอดโปร่ง สงสัยจะถูกลอตเตอรี่หรือเปล่านะ
สาธุ
ก็เราเดินชมวัดมหาธาตุจนน่าจะครบแล้วแหละเนาะ ก็คือที่นี่นะคะจะเปิดให้เข้าชมตอน แปดนาฬิกาช่วงเช้า แล้วส่วนตอนเย็นเนี่ยจะปิดตอนหกโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นถ้าจะมาแนะนำนะ ช่วงแบบห้าโมงอ่ะ สี่ห้าโมงอ่ะ คนจะไม่ค่อยมีละ คนจะเริ่มทยอยออก ก็จะได้รูปได้ภาพได้ แต่ถ้าค่ำมากเออ
แล้วเดินสบายด้วย
เดินสบายมาก ถ้าค่ำมากก็จะไม่ค่อยได้แสงเวลาถ่ายรูปเนาะ เดี๋ยวเราจะไปหาอะไรทานกันละ ไปร้านอะไร เดี๋ยวลองไปดูดีกว่า ที่ตั้งใจไว้ก็คือจะไปกินข้าวต้มปากหมา
อือฮึ
คือร้านเนี่ยก็ได้รางวัลมิชลินเหมือนกันเนาะ ไป เดี๋ยวลองไปดู
โอเคจ้ะ บาย
ไม่รู้เขาเปิดไหมอะไรยังไง โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ร้านอาหารนะคะ ที่เรามากินเป็นมื้อเย็นเนาะสำหรับ one day trip ของเราที่จังหวัดอยุธยานะคะ ชื่อชื่อร้านอ่ะเขาไม่มีป้ายชื่อร้านติดนะ ที่หน้าร้านอ่ะ แต่ว่าถ้าใครจะมาให้ search ว่าร้านข้าวต้มปากหมา ที่เป็นข้าวต้มปากหมา เพราะว่าคุณลุงเจ้าของร้านอ่ะ แกหน้าดุแกหน้านิ่ง แต่แกจะชอบพูดแบบกวนๆอะไรเงี้ย แต่ไม่มีอะไร แกก็น่ารักของแกอ่ะ ก็เป็นเหมือนสีสันของร้านอ่ะเนาะ แล้วก็ที่นี่คือไม่มีเมนูนะ ไม่มีเมนูให้ดู เพราะฉะนั้นใครที่มาครั้งแรกเหมือนพวกเรา ก็คือ search มาก่อน search Google เลยข้าวต้มปากหมาอยุธยา เมนูขึ้นเพียบ แล้วก็มีอันนี้ด้วยเพิ่งเห็นมีหมูสเต๊กค่ะ ไม่รู้ร้านเดียวกันเปล่า คือตอนนี้ที่ดูของโต๊ะอื่นอ่ะ ก็คือ
กลืนน้ำลาย <laughs>
เนี่ยฉันดิฉันกลืนน้ำลายหลายรอบแล้วอะกับโต๊ะนั้นอะเพราะว่าต้มยำกุ้งน่ากินมากเลย จานอาหารอะเยอะอยู่นะคะ ก็ลองลองเหมือนลองคิดเมนูมาก่อนว่าจะกินอะไรเนาะพอมาถึงคุณลุงเขาจะถามว่ามามากินอะไรเอาอะไรประมาณเนี้ยคิดเมนูมาเลย แล้วก็มาร้านเนี้ยต้องทำใจนิดนึงคนจะเยอะหน่อย แต่ไม่รู้ว่าวันธรรมดาคนเยอะหรือเปล่าเนาะอันนี้คือเรามาวันเสาร์คนจะเยอะแล้วก็ต้องมารอคิวเนาะแต่ว่าเท่าที่ดูแล้วอะก็น่าจะโอเคเดี๋ยวเรารอรออาหารของเราแล้วก็ค่อยมาดูอีกทีเนาะเสียงคุณลุงมาแล้วแท้แดมาแล้วจ้าอาหารที่เราสั่ง
อืม
นี่ข้าวเป็นข้าวอัญชันนะคะ ข้าวที่นี่จะเป็นข้าวอัญชันเนาะออกสีฟ้าๆนิดนึงแต่ว่าเอาจริงๆนะไฟสีส้มมองไม่ค่อยเห็นหรอก มองสีไม่ค่อยออกหรอกนะลองมาชิมอ้าวเดี๋ยวจะบอกก่อนอันนี้ที่สั่งก็คือหมูกรอบคั่วพริกกระเทียมปะแล้วก็อันนี้จะเป็นผัดหอยลายพริกเผา ตัวใหญ่อยู่นะ
ครับ
แล้วก็อันนี้จะเป็นต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะ ก็คือที่บอกอะจานมันก็ใหญ่อยู่เนาะ มากินสองคนก็น่าจะอิ่มอยู่ละเดี๋ยวลองชิมนี้เป็นไง อ๋อจะบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่นั่งรออาหารน่ะ คือเปิดประวัติดูเหมือนคุณลุงอะอุ๊ยเสียงคุณลุงมา คือคุณลุงอะเขาขับรถไม่รู้ว่าตอนนี้เขายังขับรถไปเองหรือเปล่าเขาขับรถเหมือนขับรถไปที่มหาชัยเองอะเพื่อที่จะแบบหาแบบเอาของทะเลอะมาขายอืมที่นี่เดี๋ยวลองชิมนี่หอยลายตัวเป้งใหญ่อยู่นะอ๋อเราจะบอกว่าเทคนิคนะคะมาร้านเนี้ยต้องสั่งอาหารทีเดียวเพราะว่าถ้าสมมติว่ากินกินไปแล้วโอ๊ยฉันอยากสั่งอาหารเพิ่มคุณก็ต้องไปต่อคิวรอนานนิดนึงเพราะว่าคนทำน่าจะน้อยเนาะจุกจุกหอยตัวใหญ่ๆจ้าก็ดี อร่อย เอาชิมหมูกรอบผัดพริกเกลือ หมูกรอบเยอะๆจ้าแม่จ๋า อืม อืม อร่อย แนะนำครับ ขอโทษโทษค่ะ มืออ่อน อร่อยจริง แต่คือต้องบอกเลยว่าอาหารนาน ช้าเพราะว่าคนเยอะ ร้านเนี้ยต้องทำใจต้องมาเร็ว เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะ อิ่มแล้วนะคะกับมื้อร้านข้าวต้มปากหมา แต่จริงๆเฮียแกน่ารักเนาะตอนมาเก็บเงินน่ะแกก็ชวนคุยนู่นนี่นั่น
คุยปกติ
เออ ก็คือร้านอ่ะเปิดห้าโมงเย็นแนะนำว่าให้รีบมา เพราะว่าคือพูดตรงๆนะอาหารนะรอนานมาก เพราะว่าคนทำอ่ะมีไม่กี่คน
อืม
แล้วคนมารอคิวคือมารอคิวตลอดเนาะตั้งแต่นั่งรอวันนี้เรารออาหารนานนะหลายนานอ่ะ
ใช่ อืม
คือถ้าใครหิวมากๆอ่ะไม่แนะนำไม่แนะนำเลย แต่ถ้ามาก็คือถามเฮียเมื่อกี้ร้านอ่ะปิดห้าเอ้ยเปิดห้าโมงเย็นแล้วก็ปิดหลังเที่ยงคืน แต่ว่าถ้ามาเร็วก็จะดี เพราะรอคิวโต๊ะนาน ต่อให้มีโต๊ะนั่งอ่ะ ก็ต้องรอคิวอาหาร อ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าจะมาให้สั่งอาหารทีเดียว สมมุติว่าถ้าคุณสั่งมาสามอย่างอย่างเงี้ยเราอยากจะสั่งเพิ่มอ่ะก็คือ รันคิวต่อไปนะจ๊ะไม่ใช่ว่าเออนั่งเราได้กินไม่
แล้วอร่อยไหมอ่ะ
อร่อย แนะนำหมูกรอบคั่วพริกเกลือ อันเนี้ยคือหมูกรอบสมชื่อคือกรอบจริง
<laughs>
เอออร่อย อร่อย อร่อย หอยลายก็โอเค ตัวใหญ่แล้วก็ ต้องยอมรับว่าอาหารทะเลก็สดอยู่ ราคาก็
ตามนั้น
ตามนั้นเลยนะคะ เอาวันนี้จบแล้วมื้อเย็นของเราเนาะ one day trip
เดี๋ยวกลับไปกินสายไหมต่อ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวกลับไปกินสายไหมที่ซื้อมาเมื่อกลางวัน เดี๋ยวลองไปดูเนาะว่ามันเป็นยังไง
โอเคจ้า
บ๊ายบายจ้า มาแล้วจ้า เดี๋ยวเราจะมาลองชิมนี่โรตีสายไหมร้านอาบีดีนที่ไปซื้อมาเมื่อกี้นะคะ อันเนี้ยคือซื้อชุดเล็กมาชุดเล็กสามสิบบาท ตอนแรกคิดว่าจะแพงกว่านี้ เพราะว่า คิดว่าแบบเออห้าสิบบาทอะไรเงี้ยถูกนะสามสิบบาทอ่ะ ก็ได้เยอะอยู่กินคนสองคนสามคนก็ได้มั้ง เขาจะมีแป้งให้เลือกสองชนิด ก็คือเป็นแป้งขาวแบบนี้กับเป็นแป้งใบเตยนะคะ แฟรงค์เอาแป้งขาวมากินเนาะ เราไม่ใช่เลยนะ บอกเขาผิดจ้า ในใจอ่ะเอาแป้งใบเตย แต่บอกเขาเอาแป้งขาวค่ะ อย่างงี้ ฉันบอกเขาผิด จริงๆฉันอยากกินแป้งใบเตยเด้อ สู่เด้อ อ่ะเดี๋ยวลองมาชิม มันต้องเอาออกมาเนาะ อันนี้คือเขาทำแบบร้อนๆเลยนะ จากที่เห็นอะมันจะเป็นไออย่างนี้
อืม
เราเราก็กินกับน้ำตาลสุดหวาน คือก็ไม่รู้เนาะว่าแต่ละเจ้าอะแตกต่างกันยังไง มันน่าจะแตกต่างกันที่แบบแป้งไหม
ใช่
เดา อืม แป้ง
สูตรสูตรของแต่ละที่ก็อาจจะต่างกันนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ อืม ก็แล้วแต่คนชอบ แต่ว่าถ้าใครที่เป็นคนอยุธยาหรือว่าเคยมาอยุธยาบ่อยแล้วจะมีร้านประจำที่กินแล้วอร่อยเงี้ย ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ เพราะว่าเผื่อได้มาอีก เอาก็น่าจะได้มาแหละ เพราะว่าเมื่อกี้บนไว้ว่าแบบเออ ขอให้ถูกลอตเตอรี่ก็จะกลับมาอีก เออฉันได้กลับมาเด้อ เม้นบอกกันหน่อยเนาะ เพราะว่าเราจะได้ลองชิมร้านอื่นเนาะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวรอบหน้าเอาคุณพ่อคุณแม่มากันด้วย ชูแป้งเขาจะเป็นอย่างนี้
โอ้ไม่ขาดเลยเหรอ
ใช่ หนาเหนียวนุ่ม แล้วก็เอามามาร์กหน้า <laughs> มาร์กหน้าได้นะจ๊ะ
แตงกวา
อันนี้น้ำตาลต้องระวังนิดนึง เดี๋ยวหกหมดขึ้นเด้อ ก็ใส่ อุ้ย หก ใส่ตามปริมาณที่พอใจ
ชิมให้ดูไปแล้วค่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ใครของเรียน
ขอดิฉันใส่นิดนึง คือการกินอย่างเงี้ย มันจะเลอะเทอะนิดนึงอะ จริงๆ อ่ะ ใส่แค่นี้พอก่อน แต่จะอร่อยอะ มันต้องใส่น้ำตาลเยอะๆเนาะ
อืม
เขาเรียกน้ำตาลใช่ไหมอันเนี้ย
ใช่ค่ะ
อืม ต้องใส่น้ำตาลเยอะๆ ทาดา ชิม อืม อร่อย แป้งเหนียวนุ่ม อืม รสชาติเดิมที่คุ้นเคย แป้งเหนียวนุ่ม อร่อยจริง ไม่โกหก แต่ก็ไม่เคยชิมร้านอื่นอะ
อืม
เราเคยชิมร้านที่เขาเอาไปขายที่กรุงเทพ เขาบอกว่าเป็นโรตีสายไหมของจากอยุธยา มันไม่ได้เป็นอย่างนี้อะ เหมือนแป้งมันไม่ได้เหนียวนุ่มแบบนี้อะ
อันนี้แป้งแป้งเหนียวนุ่มไม่ขาด
ใช่ ไม่ขาด
ดึงออกมาขาดยากเลยนะ
มันไม่บางเกินไป แต่ก็ไม่ได้หนา
อืม
คือมันนิ่มอ่ะ มันนุ่มอ่ะ อืม อร่อย อืม อืม
ถือว่าดี
อืม อร่อย อาบีดีนะ ใครมาอย่าลืมแวะไป ที่อยุธยา ระหว่างร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกับร้านโรตีสายไหมอะไรเยอะกว่ากันเอ้า แล้วทุกร้านที่ไปอ่ะ ไม่ใช่ที่ไปที่ผ่านนะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ คนเยอะ แทบจะทุกร้านเลย
อืม
อืม อร่อย เอามาเดี๋ยวม้วนให้หนึ่ง
เอา
ไม่ชอบกินของหวาน เฮ้ยสงสารจังเลย ไม่ได้ชิมอะไรอร่อยๆ ก็จบแล้วนะคะสำหรับ one day trip ที่จังหวัดอยุธยาเนาะเดี๋ยวทริปต่อไปเราจะไปไหนฝากติดตามด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ Frankky Diary ค่ะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กินต่อ